ให้สีจัดนี้เลยนะครับ เราก็จะนำขาไก่เราไปนึ่งนะครับ เราก็มาลงเครื่องเทศของเรากันนะครับนี่นะครับเป็นใบกะวาลอบเชยโป๊ยกั๊กพริกไทยขาวเม็ดแล้วก็จะเป็นซวงเจียวหรือว่าอีกชื่อนึงก็คือพริกหอมนี่นะครับนี่นะฮะลงไปเลยครับ แต่งนิดหน่อยนะครับโดยการโรยพริก เส้นนะครับชี้ฟ้าเส้นให้พอสวยงามแล้วก็ผักชีสัก ใบนะครับนี่นะครับสักยอดหนึ่งนะครับ ต้นร้อนเลยนะครับ นี่นะครับ ขาไก่ของเราก็จะมีความนุ่ม ความเรียกว่ายุ่ยความเปื่อยนะครับกำลังดีนะครับประมาณนี้นะครับ มาครับ เยี่ยมครับ สวัสดีครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาติที่นำเมนูสูตรอาหารมาทำให้ชมกันเป็นประจำนะครับแล้วก็เมนูของเราวันนี้ที่จะมาทำให้ชมก็จะเป็นขาไก่นึ่งเต้าซี่ซึ่งเป็นอาหารจีนประเภทติ่มซำนะครับ ทำงานมาเกือบ10ที่นะครับกับโรงแรมแต่ละที่จะมีสูตรที่ไม่เหมือนกันวันนี้ก็จะเลือกสูตรที่คิดว่าอร่อยมาทำให้ชมนะฮะ เราก็มาเริ่มดูเลยนะฮะก็จะเป็นขาไก่1กิโลล้างทำความสะอาดตัดเล็บให้เรียบร้อยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะนำขาไก่ไปทอดแล้วก็ไปนึ่งนะฮะอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำนี้ก่อนแล้วก็จะมีเครื่องเทศที่เราจะใช้ในการนึ่งขาไก่ตอนขั้นตอนที่การนึ่งนี้นะฮะ แล้วส่วนเครื่องปรุง ต่างๆรวมถึงเครื่องเทศที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยมาชม ในช่วงถัดไปเดี๋ยวตอนนี้เรามาทำขาไก่ก่อนอันดับแรกนะครับมาครับ เราก็นำกระทะมาตั้งนะครับเติมน้ำมันเปิดไฟเลยนะครับ ใช้เป็นน้ำมันเก่านะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องใช้น้ำมันใหม่นะฮะหนึ่งเลยสีก็จะขึ้นง่ายสวยด้วยนะครับถ้าเป็นน้ำมันเก่านะครับแล้วก็อีกอย่างจะได้ไม่เปลืองน้ำมันนะครับนี่นะฮะเราจะใช้ไฟแรงในการทอดกันนะครับทอดขาไก่นะครับน้ำมันจะกระเด็นนิดนึงนะฮะ ต้องมีเป็นตะแกรงอย่างนี้นะฮะเพื่อเป็นการลงขาไก่นะครับนี่นะฮะน้ำมันร้อนเราก็ลงไปเลยนะฮะ ใช้ไฟแรงทอดไปเลยนะครับ น้ำมันเก่าก็จะมีฟองอย่างนี้นิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับ ทอดให้สีขึ้นจัดเลยนะครับเป็นสีแบบ สีน้ำตาลเลยนะครับ
Okay.
นี่นะครับให้ขาไก่นะครับสีเข้มประมาณนี้นะครับนี่นะฮะ ตักให้ชมครับ นี่นะครับให้สีเข้มประมาณนี้นะครับ เราก็พักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวขอทอดที่เหลือเนี่ยให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเรามานึ่งกันครับ ให้สีจากนี้เลยนะครับ เราก็จะนำขาไก่เราไปนึ่งนะครับ เราก็มาลงเครื่องเทศของเรากันนะครับนี่นะครับเป็นใบกะวาลอบเชยโป๊ยกั๊กพริกไทยขาวเม็ดแล้วก็จะเป็นซวงเจียวหรือว่าอีกชื่อนึงก็คือพริกหอมนี่นะครับนี่นะฮะลงไปเลยครับ แล้วก็เติมน้ำครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำไปนึ่งครับ ครับ เราจะนึ่งขาไก่อยู่ที่ประมาณ 30-40 นาทีนะครับ อยู่ที่ขนาดของขาไก่นะครับ พอได้แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ
Okay.
นี่นะครับขาไก่ที่เรานึ่งมา 40 นาทีพักให้เย็นนะครับไม่ต้องล้างนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสับตัดแต่งกันนะครับก่อนที่จะสับเดี๋ยวเราไปดู เครื่องเทศแล้วก็รสชาตินะครับเดี๋ยวขอดูสูตรนิดนึงนะครับวันนี้ก็จะกางสูตร ทำให้ชมเลยนะครับ ติ่มซำผมไม่ค่อยได้ทำนะท่านผู้ชมไม่ได้ทำนานนะฮะส่วนมากจะให้เป็นแบบลูกน้องทำนะครับหลังๆมานะครับก็ขอดูสูตรนิดนึงนะครับก็จะเป็นรากผักชีกับกระเทียมสับนะครับใส่เยอะนิดนึงนะครับนี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นเกลือ 10 กรัม ผงชูรส10 กรัมน้ำตาลทราย30 กรัมแล้วก็เป็นน้ำมันงา2ช้อนชาแล้วก็จะเป็น ซอสเต้าซี่นะครับนี่จะทำให้ชมไปแล้วนะครับซอสเต้าซี่กลับไปชมได้นะครับเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับรวมถึงน้ำรสชาติซาลาเปาหมูแดงนี่ก็ทำให้ชมเลยนะครับกลับไปชมได้แล้วก็จะเป็นพริกเซี่ยงไฮ้หรือว่าซอสเซี่ยงไฮ้นี่นะฮะเดี๋ยวมาทำให้ชมนะครับตัวนี้ยังไม่ทำให้ชมแล้วก็จะเป็น น้ำมันพริกเผา8ช้อนโต๊ะส่วนซอสเต้าซี่แล้วก็ รสชาติซาลาเปาหมูแดงแล้วก็พริกเซี่ยงไฮ้นี่นะฮะอยู่ที่อย่างละ2ช้อนโต๊ะนะครับครับเดี๋ยวเราไปสับขาไก่แล้วก็ไปลงมือทำกันไปครับอย่างใหญ่ๆอย่างนี้นะครับอาจจะสับเป็นครึ่งไปเลยก็ได้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ผ่าครึ่งนิดนึงนะครับถ้าขาเล็กนะครับก็ ไม่ต้องสับก็ได้นะครับท่านผู้ชม ใหญ่ๆอย่างนี้ก็สับไปเลยนะครับ โดยปกติตามภัตตาคารเขาจะสับกันเพราะว่าจะจัดลงเข่งนะครับจะได้สวยนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวขอ สับไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่นะครับขาไก่เราสับตัดแต่งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ นำกระมังมานะครับ ขาไก่นึ่งเต้าซี่นี่นะฮะ ก็จะเป็นเมนูติ่มซำที่ค่อนข้างที่มีขั้นตอนจุกจิกนิดนึงนะฮะก็เช่นเดียวกับซี่โครงนึ่งเต้าซี่นะครับแต่อร่อยมากนะครับ เดี๋ยวจะนำเมนูซี่โครงนึ่งเต้าซี่มาทำให้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวขอเป็น คลิปต่อไปนะครับ ก็ได้แล้วนะครับเราก็มาลงเลยรากผักชีกระเทียมสับนี่นะฮะลงไป ตัวนี้เยอะได้เลยนะครับ รสชาติเลยครับลงไปเกลือ10กรัม สูตรจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะครับสูตร บังเอิญว่าวางไว้ในคลิปนะฮะจะเป็นตัวหนังสือที่เยอะนะฮะแล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ชมชมแล้วก็จะแบบ ไม่สบายตานะครับไม่ค่อย มันจะเกะกะนะครับถ้าวางไว้ในคลิปนะฮะเดี๋ยวจะวางไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะครับ น้ำมันงาครับ ทุกอย่างลงได้หมดเลยนะครับ ซอสเต้าซี่ครับอย่าลืมนะครับกลับไปชมได้นะครับทำให้ชมแล้ว เช่นเดียวกับรสชาติซาลาเปาหมูแดงนี่ก็ทำให้ชมแล้วนะครับ ลงไปครับ พริกเซี่ยงไฮ้หรือว่าซอสเซี่ยงไฮ้นี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะทำให้ชมทีหลังนะครับ ตบท้ายด้วย น้ำมันพริกเผาลงไปครับ เดี๋ยวเราก็มาละลายรสชาติเลยนะครับ คลุกเคล้าเลยครับใส่ถุงมือเรียบร้อยนะครับ ทำทานง่ายๆนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีอุปกรณ์ เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็รวมถึง ขั้นตอนที่จุกจิกนะครับ แต่ความอร่อยนี้ รับประกันนะฮะ ระดับ5ดาวนะครับเมนูนี้ ชอบทานเผ็ดนะฮะท่านผู้ชมสามารถสับพริกขี้หนูใส่ลงไปด้วยได้นะครับถ้าออกแนวสไตล์แบบ ทานอาหารแบบเสฉวนรสจัดจ้านนิดนึงนะครับ พอได้เลยนะครับเราก็ลงขาไก่ลงไปครับ นี่นะครับชัดนะครับท่านผู้ชม คลุกเคล้าครับ นี่ครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะหมักขาไก่ของเราไว้ที่ประมาณ2ชั่วโมงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกลับมานึ่งให้ชมหน้าตากัน ขาไก่เราหมักมา2ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะมานึ่งให้ชมหน้าตานิดนึงฮะ เราก็จะมีเข่งนี้นะครับ เวลาเสิร์ฟนะครับ ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะมีน้ำมันพริกน้ำมันเป็นน้ำมันเจียวของเต้าซี่นะครับ โรยด้วยเวลาเสิร์ฟนะครับถ้าเป็นตามภัตตาคารนะครับ อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ ไอตัวขาเล็กเนี่ยผมไม่ได้สับนะครับไม่ได้หั่นก็เอาทั้งขาเลยนะครับอย่างนี้นะถ้าเล็ก ถ้าใหญ่ก็จะสับนะครับ เดี๋ยวเป็นนึ่งให้ชมครับ เปิดฝาเลยนะครับ นำขาไก่ลงไปครับ เราจะนึ่งขาไก่อยู่ที่ประมาณ 5-7 นาทีนะครับท่านผู้ชม โดยใช้ไฟแรงเลยนะครับ เห็นไหมครับปิดฝาครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับขาไก่นึ่งเต้าซี่ของเรา ครับ จะมา ตกแต่งนิดหน่อยนะครับโดยการโรยพริก เส้นนะครับชี้ฟ้าเส้นให้พอสวยงามแล้วก็ผักชีสัก ใบนะครับนี่นะครับสักยอดหนึ่งนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาลองชิมให้ชมนะครับ ตอนร้อนเลยนะครับ นี่นะครับ ขาไก่ของเราก็จะมีความนุ่ม ความเรียกว่ายุ่ยความเปื่อยนะครับกำลังดีนะครับประมาณนี้นะครับ มาครับ อร่อยมากครับโทษนะครับ กระดูกเนื้อนี่ร่อนออกจากกันเลยนะครับ ทานคู่กับกระเทียมดองสูตรน้ำผึ้ง นี่ดองเองนะครับ เดี๋ยวจะมาดองให้ชมนะครับสูตรนี้ เข้ากันมากนะครับ เยี่ยมครับ หรือทานคู่เป็น พริกน้ำส้มก็ได้นะครับพริกดองน้ำส้มนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะฮะดองกับน้ำส้มสายชูนี่นะครับ อร่อยมากครับ ก็ฝากลองเอาไปทำทานกันดูนะครับสำหรับเมนูที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับขาไก่นึ่งเต้าซี่นะครับชมคลิปแล้วชอบถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ